ก็คือวันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน แล้วคือที่โซลคนจะเยอะมากเพราะวันเสาร์เดี๋ยวเขาก็จะออกไปไหนกันใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยจะไปกูรีคือตอนเนี้ยต้องไปเปลี่ยนสายรถต้องขึ้นสายสีเหลืองนะคะ ไปเปลี่ยนสายสีเขียวก่อน งั้นไปกัน วันนี้นะคะจะไปตามรอยโดยองกันทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามรอยโดยองที่แรกที่ลอตเต้ก่อนนะ ทุกคนร้านอะอยู่ตรงนั้น ซึ่งแบบว่า ไม่มีคนเลย ดังนั้นเราจะถ่ายรูปได้ทุกคน ทุกคนมันคือที่นี่นะ คนที่ร้านนี้แหละ ให้ถ่ายติดอันนี้ กระจกมุมนี้ทุกคนให้เห็นตัวนี้ ก็คือโดยองอะสูงมาก ถ้าสูงแบบ เนี้ย นั่นแหละ ทุกคนดิฉันคือไปถ่ายมาแล้วก็คือคนพบว่าโดยองสูงมาก คือถ่ายยังไงมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ระดับเดียวกับโดยองอะทุกคนนึกออกใช่ไหมนั่นแหละ แล้วตอนเนี้ยกำลังจะไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปกินทงคัตสึที่กูรีนะคะ ไปโก ว้าวกูรี안녕하세요ทุกคนแล้วคือมันเป็นช่วงพักเบรกของเขา ซึ่งแบบว่าที่ฉันอะดูมาจากใน Naver Map ใช่ไหม แบบข้อมูลในนั้นอะมันไม่ได้บอกว่าแบบมันมี break time แบบเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาเบรกอยู่ทุกคน นั่นแหละ ฉันจะไปหาอะไรกินสักอย่างหนึ่งแถวๆนี้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าจะกินอะไรทุกคน สวยไหมกุรี ตอนนี้ฉันอยู่ที่ GS คือหน้าตามันควรออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ทุกคน คือฉันอะใส่น้ำเยอะเกินไป ฉัน สภาพกล้องก็ไม่โฟกัสอะไรเนี่ย นี่แหละผลของการเอาตังไปคอนทุกคน เราเล่นเราเล่น ไปเหอะ อุ้ย ตอนนี้ดิฉันกำลังแบบว่าเดินอยู่ ในซอยที่เป็นโรงเรียนของโดยองนะคะ คืออันเนี้ยคือแบบว่าเป็นเส้นของโรงเรียนโทพยองทุกคนอุ๊บ เป็นเส้นของโรงเรียนโทพยองนะทุกคน ทุกคนตอนนี้คืออยู่เส้นโรงเรียนโทพยองทุกคน โรงเรียนที่โดยองเป็นรองประธานนะคะ ดิฉันมาถึงแล้วทุกคนที่โทพยอง ว้าว โทพยอง ตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้โดยองเคยมาถ่ายรูปนะคะ ว้าวตรง นี่ไงปูรีจุงฮักโก โรงเรียนของโดยองทุกคน เดี๋ยวตอนนี้จะกลับโซลแล้วนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินทงคัตสึที่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าคนเยอะมากเขาบอก นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน เกิดกับด้วย ทุกคนดูหัวฉัน ฉันปิวได้เลย พาไปดูวิวแม่น้ำฮันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวแม่น้ำฮัน ซึ่งแบบว่าจริงๆอ่ะจะไปอีกทางหนึ่งทุกคน อู้ทางนี้ก็สวยนะ ว้าวทุกคน ทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ที่คลองชองเกชอนนะคะ อันนี้คือเดินตามคนอื่นมาทุกคน คนเยอะมากทุกคน ก็คือวันนี้วันเสาร์นะ ถ้าทุกคนจะมาทุกคนต้องมาวันแบบว่าวันธรรมดาทุกคน ตอนนี้ดิฉันเดินอยู่คนเดียว แล้วคือแบบว่า ถ้าทุกคนได้เห็นนะ ทุกคนอื่นอ่ะเขามีคู่หมดเลยเว้ย คือไม่มีใครมาคนเดียวอ่ะพูดเลย แต่ทำไมตรงนี้มืดจังเลย เออนั่นแหละ ไม่มีใครมาคนเดียวทุกคน ดิฉันนี่แหละมาคนเดียว รบกวนดูข้างหลัง ดิฉันมาคนเดียวทุกคน นั่นแหละ แต่เราก็เดินได้นะ เดินคนเดียว ชิวๆ เฮ้ยแต่ว่า กล้องตอนดึกแบบว่าหน้าเนียนเกิน คือไม่ใช่เลยนะ คือแบบว่า กล้องมันแบบไม่มีความคมชัดอะทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้ดิฉันแบบว่ามาที่ตลาดควางฮวามุนทุกคน คือแบบมันอยู่ใกล้กันมาก ทุกคนถ้าสมมติว่า ถ้าเดินลงมาแล้วก็จะเห็นเลยทุกคน แล้วเมื่อกี้ก็คือมาไปซื้อสิ่งนี้มา ที่ใกล้ๆแบบว่าคลองชองเกชัน เพราะว่าเมื่อกี้หนาวมาก ไม่ใช่เหอะ คือตอนเนี้ยหนาวมากทุกคน ฉันก็เลยแบบว่าไปซื้ออะไรมากินเพื่อที่จะแบบว่าให้อุ่นขึ้นนิดหน่อย ฉันคิดเองอะนั่นแหละ